สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กัน Life in Denmark ค่ะ วันนี้นะคะ พี่กันก็ จะมา ตอบคำถาม เอฟ ซี นะคะ ที่หลายๆคนนะคะ ที่บางคนก็กล้าที่จะถามนะคะ บางคนก็แบบว่า ออมๆแอมแอมนะคะ อยากจะรู้นะคะว่าพี่กันมาอยู่ที่เดนมาร์กนะคะ พี่กันทำอะไรนะคะ อยู่ยังไง มาทำอะไร ทำงานหรือยัง อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็สามีให้เงินเดือนใช้หรือเปล่านะคะ เนี่ยทุกคนอยากรู้นะคะ <laughs> พี่กันก็เลยไม่อยากจะตอบทีละคนละคนนะคะ เออ พี่กันก็เลย เอ่อ ตัดสินใจนะคะ ที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมานะคะ เอ่อ พี่กันนะคะ แต่งงานมาอยู่กับเดนมาร์กนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ได้หนึ่งปีแล้วนะคะ มาอยู่เดนมาร์กนะ ก็ มาอยู่ตอนแรกอยู่รอ ซี พี อาร์ นะคะ ซี พี อาร์ ก็คือที่พี่กันทำคลิปไปนะ เอ่อ การที่เราจะอยู่เดนมาร์กเราจะต้องมีบัตรนะคะ มีบัตรประจำตัว แล้วก็มี ซี พี อาร์ นะคะ ถึงจะไปหาทำงานได้นะคะ แต่ก่อนอื่นก็คือต้องไปโรงเรียนก่อนนะคะ เอ่อ ตอนนี้พี่กันก็สามารถที่จะทำงานได้นะคะ เพราะว่ามี ซี พี อาร์ แล้วนะ แต่ว่าคุณสามีนะคะ เขาก็อยากให้พี่กันน่ะโฟกัสเรื่องการเรียนนะคะ ไม่ให้ไปทำงานนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการโชคดีที่เราเจอสามีที่ดีนะคะ คืออยากจะให้เราเอ่อตั้งใจเรียนนะคะ สอบให้ผ่านก่อนนะคะ เอ่อ เขาก็ไม่ได้มา มาแบบว่า มากดดันนะคะ ว่าให้เรารีบไปหางานทำนะ คุณเอาลูกคุณมาอยู่ คุณต้องออกไปหางานทำนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายแต่ละวันมันก็ค่อนข้างเยอะ ค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ย มันค่อนข้างแพงเงี้ย เขาก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้นะ เพราะว่าตัวเนี้ยพี่กันก็เปิดอกคุยกับเขาแล้วนะ ว่าพี่กันอยากทำงานเลย เพราะว่าเกรงใจ เพราะว่าเราเอาลูกเรามาอยู่เงี้ย แต่เขาก็คือ เซโนอย่างเดียวนะว่าไม่ ฉันอยากให้คุณตั้งใจเรียนก่อน คุณไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องอื่น ไม่ต้องต้องคิดถึงเรื่องงานนะคะ เพราะฉะนั้นพี่กันมาอยู่นี่ พี่กันก็เลยมาอยู่ รอนะคะ รอ <laughs> รอสิ่งที่ดีจะเกิดขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ ฝนเริ่มตกแล้วค่ะ เพราะว่าทำในห้องก็มืดมืด นี่ขนาดออกมาจากข้างนอกยังมืดเลยนะคะ ก็เลยตัดสินใจมาทำคลิปบนดาดฟ้านะคะ เอ่อ เพราะว่าตอนแรกจะออกไปข้างนอกนะ มันไปไม่ได้นะคะ เพราะฝนมันตก ตรงเนี้ยนี่ก็ฝนตกใส่พี่กันอยู่นะเนี่ย สู้ชีวิตนะคะ เอ่อ เอามาเล่าต่อนะคะ เอ่อ รออะไรนั่นเหรอ ก็รออนาคตที่ดีนะคะ ก็คือให้เราไปเรียนให้ได้ภาษาเขาก่อน เราถึงจะสามารถหางานทำได้นะคะ ว่าตอนนี้พี่กันก็ยังไม่ได้เก่งภาษามาก ก็แค่ เอ่อ พอสื่อสารกับสามีรู้เรื่องนะคะ แต่ว่าออกไปข้างนอกนี่ก็คือยังไม่รู้นะคะ รู้ภาษาเขาประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนยังไม่ ไม่เกินครึ่งนะคะ ก็ยัง ยังลำบากอยู่นะคะ ที่จะออกไปหางานทำ แล้วก็ บางคำถามถามว่าสามีให้เงินเดือนใช้ไหมนะคะ อันนี้พี่กันบอกเลยนะว่า เขาไม่ได้ให้เงินเดือนพี่กันนะคะ ตั้งแต่แรกแล้วนะ ไม่เคยให้เงินนะคะ แต่มีครั้งแรกที่เขาส่งไปให้พี่กันแสนหกนั่นคือตอนนั้นคือจะทำวีซ่า แต่ว่าพี่กันเอ่อ พอทำวีซ่าผ่านแล้วก็ไม่ได้คืนเขานะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องคืนเขานะ พี่กันก็เลยเก็บเงินตรงนั้นไว้นะคะ แล้วพี่กันก็มีเงินของพี่กันก้อนหนึ่งนะคะ ก็เลยไม่ได้เดือดร้อนเขานะคะ แล้วก็ตอนนั้นพี่กันยังทำงานออนไลน์อยู่นะ เพิ่งจะไม่ได้ทำเมื่อตอนเดือน น่าจะเดือนพฤษภานะ พฤษภาหรือมิถุนายนนะคะ เนี่ยที่ว่าเอ่อพอดี เอ่อ เอ่องานออนไลน์พี่กันเขาเขาปิดตัวลงนะคะ พี่กันก็เลยไม่ได้ทำงาน พี่กันก็เลยว่างงานตั้งแต่บัดนั้นมานะคะ เอ่อเขาก็ เขาก็ถามว่าพี่กันน่ะมีภาระอะไรบ้างนะคะ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะ พี่กันก็แค่บอกว่ามีแต่ลูกนะคะ เพราะว่าภาระอย่างอื่นไม่มี มีแต่ส่งให้พ่อกับส่งให้ลูกนะ อันนั้นเขาก็ช่วยเหลือนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้มาก ส่วนเงินที่เอ่อ เขาจะ กดมาให้พี่กันนะคะ ก็คือที่นี่เขาจะไม่ใช้เงิน เอ่อ เขาจะไม่ใช้เงินนะ เขาจะใช้เป็น credit card นะ เขาจะไม่ใช้แบงค์ใช้อะไรอย่างเงี้ย เอ่อ เขาก็เลยกดมาให้พี่กัน เพราะว่าเขาก็บอกว่าเขากดมาให้พี่กันตั้งแต่แรกนะคะ เดือนแรกที่พี่กันมาอยู่ที่นี่นะ เขาก็บอกว่า เอ่อ เผื่อคุณจะต้องใช้อะไร เผื่อจะไปเดินช้อปปิ้งอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ย เขาก็กดมาให้พี่กันทีละ เอ่อ พันโครนนะคะ ก็ ห้าพัน บาทนะคะ เขาก็จะมาดูเสมอนะคะว่า เออ เงินเราเหลือเท่าไหร่อย่างเงี้ย ถ้าเงินเราเหลือประมาณร้อยโครนอย่างเงี้ย เขาก็จะไปกดมาเพิ่มให้นะคะ แต่ว่าพี่กันก็เกรงใจนะคะ ก็คือจะไม่ค่อยใช้เงินเขาเท่าไหร่ เอ่อ นอกจากว่าอยากจะซื้ออาหารไทยบางอย่างเงี้ย เราก็จะซื้อ หรือว่า เอ่อ อยากจะได้แบบว่า เอ่อ ครีมโลชั่น หรือ เอ่อ ครีมทาหน้าอะไรเงี้ย พี่กันก็จะซื้อแต่ที่จำเป็นนะ แต่ว่าจะไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรมากมาย พี่กันมาช่วงหน้าหนาวไง มา เอ่อ ธันวาใช่ไหม แล้วมันก็อยู่ยาวมาจนถึงหน้าร้อน เพราะฉะนั้นพี่กันก็ไม่ค่อยมีเสื้อผ้าหน้าร้อนนะ พี่กันก็เลยต้องไปซื้อ เขาก็พาพี่กันไปซื้อนะ ก็บอกว่าอยากให้ไปซื้อเสื้อผ้าหน้าร้อนเงี้ย แล้วบางตัวพี่กันก็ไปแอบซื้อเองเงี้ย เพราะว่ามัน มันชอบไงคะ เออ ก็มีแค่นั้นแหละค่ะ เพราะว่า ก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะ เพราะฉะนั้น พี่กันก็ขอตอบเลยว่า พี่กันมาอยู่นะคะ อยู่เฉยๆนะคะ ไม่ได้ทำงานนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มไปเรียนได้ สี่ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ สามีไม่ได้ให้เงินเดือนใช้นะคะ ไม่มีเงินเดือนเหมือนมาดามทั่วไปนะคะ แต่ว่าสามีก็เลี้ยงดูดูแลอย่างดีค่ะ อย่างสุขสบายนะคะ ไม่เคยให้อดอดอยากอยาก ไม่เคยให้ลำบาก ไม่เคยพูดอะไรให้สะเทือนใจว่าเฮ้ยคุณทำไมคุณกินเยอะจังเลย ทำไมอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่เคยนะคะ เขาจะช่างสังเกตค่ะว่าพี่กันชอบอะไร เขาก็จะซื้อมาให้อย่างเงี้ยค่ะ เห็นว่าอันนี้เราหมดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะเลิกงานเขาจะแวะซื้อมาให้เรานะคะ เขา ไม่ต้องบอกเขานะคะว่าเอ้ยอันนี้ฉันหมดแล้วนะอะไรเงี้ยเขาไม่ต้องบอกเขาค่ะเขาจะซื้อมาให้เราเองนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยกด กระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของพี่กันขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามและการรับชมคลิปค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ